เปิดสถิติสุดอึ้ง จางจื้อหยู แม่นห่วงสาวจีน 17 ปีเจ้าของส่วนสูง 220 เซนติเมตร ภาพ ต้องบอกว่าเธอกลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกสำหรับจางจื้อหยูนักบาสเกตบอลสาวดาวรุ่งทีมชาติจีนเจ้าของส่วนสูง 202 เซนติเมตรที่ลงแข่งขันในศึกยัดห่วงรายการชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี Under 18 Women S Asia Cup โดยแม่นห่วงสาววัย 17 ปีสร้างสถิติเหนือบรรดาผู้เล่นทุกคนในทัวร์นาเมนต์ด้วยการกดไปมากถึง 175 แต้ม เฉลี่ย 35 แต้มต่อเกม รวมทั้งทำไป 64 รีบาวจากการลงเล่นทั้งหมด 5 เกมจนถึงรอบชิงชนะเลิศ แต่น่าเสียดายที่จางจื้อหยูต้องพบกับความผิดหวังหลังรอบชิงไม่สามารถพาบ้านเกิดหยิบแชมป์มาครองได้เมื่อเป็นฝ่ายแพ้ออสเตรเลียไปด้วยสกอร์ 79-96 ทำได้แค่อันดับ 2 ของรายการ อย่างไรก็ตามนักยัดห่วงสาวจีนสามารถคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า MVP รวมทั้งติดทีมยอดเยี่ยมในการแข่งขันบาสเกตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีเป็นรางวัลปลอบใจสำหรับจางจื้อหยูถือเป็นดาวรุ่งในวงการบาสเกตบอลที่น่าจับตามองหลังจากที่กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกกับขนาดส่วนสูงที่เกินวัยและทำให้ได้เปรียบในการเล่นกีฬายัดห่วงซึ่งแน่นอนในวงการบาสเกตบอลลีกอาชีพหญิงแห่งสหรัฐ WNBA ก็ให้ความสนใจในตัวเธอเช่นกัน